สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คุณสาวๆแต่ละคนอาจจะมีสเปคในเรื่องรูปร่างหน้าตา การศึกษา หรือแม้แต่ฐานะของหนุ่มๆที่อยากได้มาเป็นแฟน แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าหากตัดเรื่องพวกนี้ออกไป จะมีอะไรบ้างที่คุณสาวๆนั้นต้องการ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด นิสัยของผู้ชายที่สาวๆอยากได้มาเป็นแฟน นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะมีนิสัยแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์หมายถึงผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ รักและซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่คิดนอกใจ แม้ในวันที่มีโอกาสครับ ข้อที่สอง รักษาคำพูด การรักษาคำพูดคือการพูดหรือรับปากแล้วทำไม่ได้ก็ไม่ต่างอะไรจากการโกหก และผู้ชายขี้โกหกในสายตาผู้หญิงก็คงไม่น่าคบจริงๆครับ ข้อที่สาม ให้เกียรติ คุณผู้หญิงมักจะมองหาผู้ชายที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะของคนรักในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่ง อย่าพูดดูถูกหรือด่าหยาบคายแม้ในวันที่คุณทะเลาะกันครับ ข้อที่สี่ มีความเป็นผู้นำ ผู้ชายที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำ เป็นคุณสมบัติของผู้ชายที่ผู้หญิงอยากได้มาเป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาด้วยได้ครับ ข้อที่ห้า โรแมนติกบ้าง ไม่ต้องหวานจนเลี่ยน แต่ก็มีมุมโรแมนติกบ้าง ผู้ชายที่ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น จดจำวันสำคัญ มีเซอร์ไพรส์ให้กันบ้าง เมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว คุณจะมีความสุขมากครับ ข้อที่หก ขยันทำงาน สำหรับข้อนี้คงไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าฝากชีวิตไว้กับผู้ชายที่เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนไม่รู้จักทำมาหากิน ถึงแม้จะไม่รวย แต่ถ้าขยันคุณผู้หญิงก็โอเคนะครับ ข้อที่เจ็ด ให้ความสำคัญกับครอบครัว แม้ว่าคุณผู้หญิงจะชอบคนที่ขยันทำงาน แต่ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักแบ่งเวลา ไม่ใช่เอาแต่ทำงาน จนไม่มีเวลาให้กัน ต้องให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด นิสัยของผู้ชายที่สาวๆอยากได้มาเป็นแฟน จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคุณหนุ่มๆดูแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีอยู่หลายข้อ รู้ไว้เลยว่าคุณคือผู้ชายที่คุณสาวๆอยากได้มาเป็นแฟนจริงๆครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ